สวัสดีนะครับ วันนี้นะ ตอนนี้เรา อยู่บนรถ M นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปกับทีมเนแบทที่เป็น Force Protection นะครับ วันนี้จะพาไป ตะลุยหมู่บ้านนะครับ เราจะไปดูนะครับ เราจะไปหาซื้อแพะ นะครับ เพราะเนื่องจากพรุ่งนี้ commander ของเนแบทเขาจะมาตรวจเยี่ยมที่ค่ายนะครับ ทางเนแบทเขาก็เลยออกไปหา พวกแพะพวกไก่นะครับ เตรียมจะทำไว้ดูแล commander เขานะครับ วันนี้ผมก็เลย อาศัยติดไปด้วยนะครับ เพื่อจะไปดู นะครับว่าบ้านเรือนของประชาชนของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะได้เข้าไปดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ได้พูดคุยกับเขานะครับ ส่วนราคาแพะเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เราตามไปดูกัน ไปเลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเดินมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณหมู่บ้านเขาแล้วนี่ครับ นี่ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ แกะ โอเคก็ โอ้เขาเลี้ยงไว้บนอย่างนี้นะครับ หรือมันขึ้นไปเองก็ไม่รู้นะอ๋อเขามีทางขึ้นให้นะครับ แกะ นะครับ แล้วนี่ก็เป็นบ้านของชาวบ้านเขา Can take video? Okay, thank you นะครับ นี่เป็นบริเวณพื้นที่บ้านเขานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็อยู่กันแบบนี้เลย ส่วนแกะอยู่บนนี้ บ้านแกะ โอ้มีบ้านแกะด้วยมีไก่ด้วยนะครับ เยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เรามาละ Hi, Hi. I can take video. Can I take video? Okay, take photo. Okay, thank you, thank you, thank you นะครับ นี่ก็เป็นบ้านของเขานะครับเนี่ยอย่างถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหมบ้านเขามีแค่นี้เอง แล้วข้างในมันมีเสื้อผ้าแขวนอยู่นะครับและนี่ก็เป็นบ้านทำจากไม้นะครับ อันนี้ทำจากไม้ นะ Hi baby. Hi, Hi baby. ผมไม่ได้เอาขนมมานะครับ ถ้าขนมมาก็ให้เขา Hi, Good morning. <laughs> เด็กน่ารักนะครับนี่ เนี่ยบ้านเขาอย่างนี้เลยนะครับ อาชีพที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเป็นปลูกข้าวโพดนะคล้ายๆต้นข้าวโพด นี่ก็บ้านแล้วก็มี ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยดูดิ ตัวนี้เป็น ที่เป็น เม็ดอะไรสักอย่างเนี่ยครับไม่รู้ นะครับเขาทำเม็ดไอ้นี่กินนะ มีอุปกรณ์ตัวนี้ด้วย นี่มีอุปกรณ์อย่างนี้ด้วยนะครับ ก็มีลานกว้างๆที่นั่ง
มี
นี่อะไรเนี่ยแฮมนี่อะไรครับเนี่ย
เหมือนจะเป็นครกเขาไว้ตำพวกข้าวฟ่างพวกอะไรพวกนี้ครับอ๋อ
ครก
ให้อาหารไก่ ให้อาหารไก่ตำ ใส่ข้าวฟ่าง ครกบ้านเขา
มีครกนะครับแล้วนี่ตัวบ้านเขา แฮมพาทัวร์หน่อยดิแฮม
นี่คือบริเวณตาก
เขาตากอะไรแฮมคิดว่าเป็นอะไร
ข้าวฟ่าง
คล้ายๆข้าวฟ่างใช่ไหม ที่นี่เขากินข้าวฟ่างเหรอ ที่บ้านเขาเลยใช่ไหมแฮมแบบนี้เลยปะ
เนี่ยครับบ้านเขามีเตียงนอน
โอ้มีเตียงนอนด้วย
ครับทำเตียง
อ๋อเป็นแค่ไม้อย่างนี้เลยเนาะ
เป็นบ้านกระโจมหมวก
บ้านทรงกระโจมหมวกอันนี้ทำจากไม้เนอะ
ไม้
แถวนี้ทำจากไม้โอ้เอาไม้มาปัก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 ล้อมรอบอะครับ
ตาก
บ้านก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ นี่เด็กๆ Hello Hi Good morning เอาขนมมาบ้างไหมเนี่ยเรามีขนมมา snack for you snack โอเค <laughs> เด็กน่ารักนะครับเขาก็ What are you doing? What are you doing? What are you doing? ตัวเล็กอยู่นู้น
ตัวเล็กอยู่ข้างหลัง
ไหนไหนไปดูตัวเล็ก
เบบี
Baby, good morning. Good morning. Oh, sorry, sorry, sorry. Oh, sorry, sorry. กลัวเลยโอเคโอเคโอเค sorry, sorry, sorry <laughs> โอ้คุณอาคุณลุงไม่ดุคุณลุงไม่ดุคุณลุงไม่ดุคุณลุงใจดี ไม่ได้เอาขนมมาโอเค sorry sorry เด็กร้องเลยนะครับ Hi ma'am, what are you doing? What is it? Papa Papa โอเคนี่ this คล้ายๆถั่วเขียว bean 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 โอเคเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ โอเคโอเค นี่ครับตอนนี้เราจะ
กินน่ะไอ้น้อง
ไม่กิน อ๋อข้างหน้าแล้วนะครับ เหมือนอยู่ในสวนสัตว์เลยนะครับเนี่ย โอเคตอย มาดูวิถีชีวิตของเขานะครับ วิถีชีวิตของคนที่นี่ นะโอเค take video โอเค
Mama is here.
Yes โอ้ Mama มา โอเค show show you show
Mama.
Show.
Mama is here.
Sleep. อ๋อ this is sleep. Yes. โอเค อ๋อเขานอนอยู่ข้างในนั่นนะครับนี่ โอเคโอเคโอเค โอเคอ่ะ Show show นี่ครับเป็นวิถีชีวิตนะครับของคนที่นี่ Mama ma'am, what is this? นี่ครับนี่วิถีชีวิตของเขานะ อันนี้ที่ผมเห็นเนี่ยคือเป็นถั่วเขียวนะครับ อันนี้เป็นถั่วเขียวเหมือนร่อนเอาเปลือกออก นะครับ ก็จะเหลือแต่ถั่วเขียวข้างในเนาะ นี่เป็นวิถีชีวิตของเขาเลย นะ โอ้ good good ขอ ซีอ๋อนี่ไง จะเป็นเขียวๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ โอเคโอเคโอเค good good. Your home. อ๋อนี่บ้านเขา home home your home, this your home, sleep. โอเคโอเคนี่ครับนี่บ้าน I can take video. โอเค take video this here, take video. โอเคโอเค thank you นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูขออนุญาตเขาแล้วนี่นะครับ นี่นะบ้านเขาก็แค่นี้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับนี่ นอนกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่ มีกองไฟอยู่ข้างในสำหรับหน้าหนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ เนี่ยทำจากต้น เอาต้นไม้นะครับ มากิ่งไม้เหรอมาปัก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 รอบบ้าน นะครับ แล้วข้างบนก็มุงจากนะนี่ แล้วก็นี่เขาน่าจะหากระสอบมากัน หน่อยนะครับ เนี่ยกันรอบๆนะ ก็ประมาณนี้ นี่เรามาดู อันนี้ไม่รู้รูอะไร อันนี้น่าจะที่อยู่ของไก่นะครับ เนี่ย ไก่อยู่ในนี้นี่ เขาเลี้ยงไก่ในนี้นี่ไก่จะอาศัยอยู่ในนี้ นะครับ ไก่จะอาศัยอยู่ในนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลังมีบ้านเขาอย่างนี้เลยนะ ไม้อย่างนี้เลยนี่เราเข้ามาถึงวิถีชีวิตเลยนะครับ ของคนที่นี่เลยนะ โอเค วิถีชีวิตเลยนะครับ สุดยอด นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ย ราคา$100หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,600 บาทของไทย
$100. He say $100.
$100 นี่คือน่าจะเป็นตัวพ่อแม่พันธุ์เขาใหญ่ไป มันน่าจะแพงเกินไปนะครับ เหมือนราคาเมืองไทย ของเราอาจจะเอาตัวย่อมกว่านี้หน่อยนะครับนะ นี่ก็เป็นโต๊ะที่นั่งของเขานะครับ นี่เดี๋ยว จะนั่งหน่อย ตอนนี้นะครับเราก็ตกลงกันได้แล้วนะครับ ในของเนแบทเนี่ยเขาเอาทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ในราคาตัวละ 75 เหรียญ นะครับ เขาก็คัดแบทเขาคัดตัวใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ เอาเป็นแบบที่ว่าตัวผู้ด้วยนะครับ ซึ่ง ตัว 75 เหรียญเนี่ยผมถามจากลูกน้องเนี่ยก็น่าจะถูกกว่าเมืองไทยหน่อยนึงนะครับ ถูกกว่าไทยนิดนึงนะครับ พอดีว่าพรุ่งนี้ commander ของ n e b a t เขาจะมาที่ TOB นะครับ ก็คือเอเนลนะครับ เพื่อนซีผมนะครับผู้พันเนปาล นะเขาจะมาดูลูกน้องเขาเขาก็เลยสั่งให้ commander on ground ซื้อ แพะไปนะครับ5 ตัวนะครับ5 ตัว นะครับ คนที่นี่นะผมได้เห็นแล้วผมรู้สึกว่า มันชนบทเหมือนบ้านเราน่าจะไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีนะครับเนี่ยเขายังเป็นบ้านอย่างนี้อยู่เลยนะครับ เอาท่อนไม้เนี่ยมาปัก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 ล้อมเป็นบ้านนะครับ แล้วก็เย็บกระดูกมันเป็นข้าวคาดเฉยๆแล้วก็มีเป็นมุงด้วยหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยมันก็คงกันอะไรมากไม่ได้ก็คงมีเปียกมีชื้นเข้าไปนะครับ แต่เขาก็อยู่ กันได้นะคนที่นี่เขาก็อยู่กันได้นะ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ไฟฟ้าไม่มีอันนี้ไฟฟ้าไม่มี 100% นะครับ ขอบอกเลยว่าไม่มีไฟฟ้าเลย 100% นะครับ ก่อกองไฟกัน แน่นอนเลยนะครับ เนี่ยไม่มีไฟฟ้า น้ำนะครับ ไม่มีนะครับ น้ำเนี่ยต้องใช้น้ำจากบาดาลน่าจะมีแหล่งที่เขาไปเอาเนี่ยแหละ นะครับ ไปเอาน้ำนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปรับเอาน้ำที่ไหนนะใส่กระป๋องเนี่ยมาที่เราเห็นเขามีถังน้ำเทินอยู่บนหัวกันนะครับนั่นแหละแบบนั้นเลยนะ นี่แหละ นี่ก็บ้านนะครับ เนี่ย แต่นี่ยังไม่ได้ทำผนังนะเห็นที่เขียนขาวๆมุ้งนั่นนะครับนะ เหมือนมุ้งเลยเนี่ยผมซูมเข้าไปนะครับ นี่ก็บ้านเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ที่เห็นข้างๆนะผมไม่รู้มันใช่ข้าวโพดหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนข้าวโพดนะครับ มันน่าจะไว้เลี้ยงสัตว์แต่เพราะไม่เห็นมีฝักเลยนะครับ ไม่มีฝักข้าวโพดเลย ตั้งแต่เดินเข้ามาระหว่างทางก็ไม่มี นะแล้วช่วงนี้เป็นเข้าหน้าแล้งเขาแล้วเนี่ย นะครับ ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยมีใบละ นะนี่ก็เป็นลานเหมือนลานกิจกรรม ไม่ใช่ลานกิจกรรมลานบ้านนะครับ เนี่ยจุดก่อกองไฟนั่งกันชิวๆ นะครับ แถวนี้ อันนี้ผมก็มานั่ง ชิวๆรอนะครับ เด็กน้อย แอบมองอยู่ข้างประตูนั่นดูแอบมอง นี่แอบมองแอบมอง แอบมองเห็นไหมเห็นตาไหมเห็นตาเล็กๆไหมแอบมองผมเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปเขาร้องไห้ นะครับก็เลยไม่กล้าไป เล่นด้วยเลยเดี๋ยวร้องไห้อีกนะครับนี่แอบมองอยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยเขาก็อยู่กันอย่างนี้แหละ นี่ตัวเล็กแอบมองแหละโอ้โหโผล่มาละ <laughs> แอบมองกันนะครับเขาก็คงไม่เคยเห็นนะผมว่าเขาไม่รู้จักทีวีด้วยซ้ำ ไม่รู้จักมือถือ นะครับ ก็ ชีวิตนะครับชีวิต นะชีวิต ของคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับดูแล้วก็ อนิจจังปลงนะครับเราถือว่าโชคดีแล้วที่เกิดมาเป็นคนไทย นะครับอยู่ใต้ร่มพระบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ นะ ก็ วิถีชีวิตทีแรกไม่ได้เอา snack มานะครับไม่ได้มีขนมมาไม่น่าเอาขนมให้เขาแล้วเนี่ยตัวเล็ก bye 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 มาละ นะครับเนี่ยเขาก็ไปเอาน้ำมาเนี่ยแหละ วิถีชีวิต นะครับไปเอาน้ำ นี่ก็แม่ให้นมบุตรนะครับให้นมลูก เฮ้ย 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 ไปไหนละ นี่ตัวเล็กอยู่นี่นะครับ นี่ก็เป็นบ้านเขาอีกหลังหนึ่ง แบบนี้เลย นี่คือวิถีชีวิตของคนชนบทที่ประเทศเซาท์ซูดานจริงๆเลยนะครับจริงๆเลยนะ เนี่ยเราได้เห็นจริงๆไม่มีไฟแน่นอน น้ำก็ลำบากแน่นอนนะครับเรื่องทั้งน้ำทั้งไฟ นี่ตัวเล็ก สาวน้อยนะครับนี่กิจกรรมของเขาทำอะไรเอ่ยสาวน้อย เกี่ยข้าวฟ่างตากแดดนะครับเนี่ย น่าจะกินพวกข้าวฟ่างวันนี้นะครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์ได้ความรู้นะครับพาพวกเรามา ถึงบ้านของเขาจริงๆนะครับจริงๆเรา ไม่สามารถเข้ามาได้แบบง่ายๆนะเพราะว่าจริงๆเขาก็มีเรื่องของสิทธิมนุษยชนเหมือนเรานั่นแหละ บริเวณบ้านนะครับคนแปลกหน้ามันก็ไม่ควรเข้ามาอยู่แล้วนะครับแต่ด้วยเราเนี่ยนะครับเข้ามากับ คนที่เขาพามาซื้อแพะนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านที่นี่ด้วยนะครับ เขาก็เลยให้เราเข้ามาถ่ายรูปได้ถ่ายคลิปได้นะครับผมขออนุญาตเขาก่อนด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับเนี่ยนี่ก็แพะตัวเล็ก ชีวิตที่นี่น่าจะอยู่กับการเลี้ยงแพะกินนมแพะ นะครับเลี้ยงแพะกินนมแพะ ปลูกผักนู่นไปดูที่เขาเก็บผักอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า นะครับไปดูว่าเขาเก็บผักอะไรกัน นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูเขาเก็บ ใกล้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  What are you doing?
Eh?
What are you doing?
Pumpkin leaf.
ฮะ
Pumpkin.
Pumpkin.
Yeah, the leaves.
The leaf. อ๋อโอเค Pumpkin the leaf. Pumpkin นี่ก็คือฟักทองนะครับนี่ ฟักทองเห็นไหมเนี่ยเขาเก็บยอดฟักทอง Hi, hi ma'am, can you eat? Have it? Yes. Is have it? โอ้กินได้นะครับนี่ โอ้ฟักทอง Ma'am, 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 this one one sure. โอ้โอ้นี่ can eat. โอ้สามารถกินได้นะครับนี่ใบฟักทองโอ้แต่หนามใหญ่มากฟักทองต้นที่เราเจอ either pumpkin ไม่มีนะครับลูกฟักทองนะครับเขาน่าจะเก็บไปกินหมดแล้วเขากินใบฟักทองเห็นไหม นี่เขาเก็บใบอ่อนๆไปกินนะครับเนี่ย วิถีชีวิตนี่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 เจอลูกมันแล้วนี่ นี่นี่ pumpkin yes นี่นี่เจอแล้วครับนี่ เอ๊ะทำไมลูกมันเป็นสิ่งนี้วะเนี่ย นี่นี่นี่เราเจอแล้วครับนี่นี่นี่ลูกมันฟักทองนี่ก็อีกลูกหนึ่ง ซ่อนอยู่นี่ โอ้ เยอะอยู่นะครับฟักทอง โอ้ย เขาปลูกไว้กินใบนี่เขากินใบ ก็ กินอะไรอย่างเงี้ย นี่ เห็นไหมเพียบเลย ฟักทองเพียบเลยนี่นะครับนี่บ้านเขาอย่างนี้เลยนะเนี่ยดูสิ ไฮ ไฮ เด็กเขากลัวนะครับเด็กกลัว มา Ma'am, ma'am, can you speak English? Speak English? No. Okay, no speak English นะครับเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ เขาก็คือเนี่ยคนพื้นเมืองจริงๆเลย เก็บพวกนี้ไปกินนะครับเนี่ย ที่รู้ๆเนี่ยคือฟักทอง pumpkin pumpkin นะ เนี่ยแบตเอารถเข้ามาแล้วนะครับมารับแพะละ5ตัว ทำได้แบต จัดเต็มนะครับจัดเต็ม นะเรามามี cover ระวังป้องกันมาด้วยนี่ นี่นะ นี่บ้านมีแบบไม้ขัดแตะเห็นไหมอันนี้คือไม้ไผ่ขัดแตะ Hi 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 โอ้ baby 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 I can take video. Take video. Okay baby baby โอ้ยตัวยังเล็กอยู่เลยนะครับHow old? How old?
2 months. Yes, 2 months. 2 months. Big size, big size. Male for or female? Male, male or female? Girl or boy? Boy or girl? Boy, girl อ๋อ boy, boy เป็น boy นะครับ Boy, this is boy. โอเค This is boy.
Girl.
อันนี้ girl. This girl, girl.
Boy.
อันนี้ boy. โอเคนี่
Girl.
อันนี้ girl โอเค I understand this is girl, this boy. อ๋อนี่ boy อันนี้ boy นะครับเอ้ยอันนี้ girl, girl. โอเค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 อันนี้ this is girl or boy?
This is boy.
Boy. โอเคโอเค
Yeah. The two, this three. Yeah.
เออที่
Good, good, good. Good man, good.
สุดยอดเลยนะครับนี่เออ เด็กน้อย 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 เด็กน้อยเออเด็กน้อย เด็กน้อย Ma'am, ma'am, I can take video inside your home? Take. โอเค โอเคนะครับเขาให้เราถ่ายได้นะครับนี่บ้านเขาก็อย่างนี้ใช่ไหมเขามีที่นอนอย่างนี้นะครับอ๋อ What is this bean? Bean อ๋อเขามีถั่วเขียวนะครับน่าเห็นถั่วเขียวแล้วเขาก่อกองไฟอย่างนี้เลย ก็เหมือนทำกับข้าวอยู่ที่นี่ ก็งงเหมือนกันนะเขากินอะไรแต่ที่ผมเห็นมีถั่วเขียวทานแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของไอยอดฟักทองนะครับ ยอดฟักทองเนาะแต่บ้านนี้ ประตูนี่น่าจะทำจาก โอ้ทำจากต้นข้าวโพดนี่แหละครับ ต้นข้าวโพดที่เราเห็นตรงนั้นอ่ะเนี่ยมาทำตรงนี้ Yes. โอเคโอ้โหกูดนะเขามาถักนะครับเนี่ยใช้ต้นข้าวโพดที่เราเห็นนี่แหละนะครับ มาถักเป็นประตู โอ้สุดยอดนะครับ นี่นะ โอ้โห นี่คือจริงๆแล้วก็นี่ Ma'am ที What is this? What is this? Do you know what is this? เราไม่รู้นะครับว่าคืออะไรนะครับ แต่ผมว่ามันคือยอดต้นนั่นแหละเนี่ยยอดต้นพวกนั้นอะยอดข้าวโพดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยเขาก็เอาเม็ดเนี่ยแหละ น่าจะกินจากตรงนี้ โอเคแพะขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมไปถามคนที่รู้ดีกว่านะครับ ว่าไอเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรนะครับ ผมมองว่าเป็นข้าวโพดนะ แต่มันไม่มีฝักอะใกล้ใกล้ใกล้ What is this?
This dura and sugar cane.
What?
Sugar cane.
Suka
Sugar cane.
Sugar cane. Sugar cane mean this ใช่ไหม Sugar cane.
Hard sugar cane แปลว่าอะไรวะ
Sugar cane แปลว่าอ้อยครับ
อ้อยเหรอ อ๋อ นี่ต้นอ้อยไม่ใช่ต้นข้าวโพดใช่ไหมเนี่ย
Yeah, some are sugar cane and some are dura. Dura. Sorghum.
ค
Sorghum.
ล้ายคล้ายคล้าย sugar cane same same sugar cane
Yeah, sugar canes, yeah.
มันไม่ได้เป็นอ้อย ทุกอันครับ
But it is a mix. A mix.
เหมือนกับว่า
Mix อ๋อ
บรุม
Corn this is corn
Dura, dura. People used to eat as a food.
Dura is in English, right?
Yeah, in English.
How you can you spell?
Dura, D
D
U
U
R
R
A.
A Dura.
Yeah.
คืออะไรน้อง
ไม่รู้เลยครับ
What about sorghum?
Sorghum. This is also in English.
Yeah. Yeah.
I can eat.
Yeah, people can, yeah.
Yes, can eat and this can eat.
Yeah, you can eat.
อ๋อ can ได้กินได้ทั้งยอดแล้วก็ต้น โอเค
Also from the top we can eat, right?
Yeah, you can eat that one.
Uh-huh.
And here you can eat even sometime.
อือฮึ นี่ครับ เดี๋ยวเขาเอาลงมาให้เราดู What is this เนี่ย มา
This one,
กินยังไง อ่ะ
it can be eat.
Is now
No, not ready.
อ๋อฮะ
You grant, yeah, you grant
Oh, you have to
อ๋
it.
อ
ต้องไปบดก่อน
ต้องไปบด
Yeah, you grant.
ที่เขาตากอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับน้องใช่ไหม
Is that the same one that you dry it?
Yeah, the same.
อ๋อ
Yeah.
อ๋อแล้ว ก็
You make it to dry. After dry, you grind,
อือฮึ
ไปตากให้แห้งแล้วก็
and then
บด
you boil with the water, hot water.
แล้วก็ไป ต้มน้ำครับ
อืม แล้วก็ กิน
And then drink.
Yeah, you can take it a porridge sometime, porridge.
อ๋อ อารมณ์ประมาณเหมือนเป็นโจ๊กอย่างนั้นครับ
อ๋อเขากินนี่นี่เองเนี่ยนี่แหละเนี่ยที่เขากินนะครับ เพราะมีคนถามอยู่ว่าเขากินอะไรกัน
ครับ
นี่แหละ นี่แหละครับ ที่เขากินค้นพบแล้ว โอเคกูด
Mostly is one of the food that you usually eat, right?
Yeah.
นี่คืออาหารหลักเลยใช่ไหม
And here you can eat even sometime as it contain a lot of
อันนี้
water, yeah, inside.
ข้างในก็กินได้ครับ
ข้างในมีน้ำเหรอ
มีน้ำเยอะ
Yeah,
มีน้ำเยอะอ๋อ
eat, yeah.
เป็นน้ำโอ้โหแทนน้ำ
Some kind of like sugar cane, right?
Very sweet. Yeah, it's sugar cane.
ประมาณอ้อยครับ
ประมาณอ้อย โอ้เขากินพวกนี้นี่เองนะครับ โอเคกูดกาย โอ้โหทำให้เราได้ความรู้เยอะเลยนะครับ เนี่ยเขากินพวกยอดนี่นี่เองนะครับ
We all wonder that
แล้วนอกจากต้นตรงนี้เนี่ยก็เอาไปทำประตูที่ผมบอกตรงนั้นได้ด้วยนะครับ โอ้โห คลิปนี้ถือว่ามีสาระมากนะครับสำหรับการมาเที่ยวอยู่ในบ้านของ ประชาชนที่นี่นะครับนะ ผมถือว่าผมเห็นต้นพวกนี้เยอะมากเลยนะครับ ก็แนวเอามาบดเป็นโจ๊กเดี๋ยวผมพาไปดูว่าไอ้นี่แหละเมื่อกี้ที่ผมมองว่าเป็นถั่วเขียวมันไม่ใช่ถั่วเขียวนะครับ นี่พามาดูอีกทีนึง นะครับ เพื่อความชัวร์ นี่แหละครับ นี่คือยอดของต้นนู้น ยอดของต้นนู้นนี่กลายมาเป็นตัวนี้ มันตัวนี้เขาตากก่อนเขาตากให้แห้งเสร็จแล้วเขาก็ มาเขย่าอ่ะเขย่าจนกลายเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นก็เอาไปต้มกินนี่เอาไปต้มกินนี่คืออาหารหลักของเขาเลย ถ้าผมเข้าใจแบบนั้นนะกูดนะครับ ถ้าผมเข้าใจแบบนั้นนะนี่นะนี่คืออาหารหลักของเขาเลย แบบนี้เลยนี่เด็กเด็กมองผมสงสัยผมแล้วเนี่ยว่าผมทำอะไรนะครับ ดูดิเขามองผมใหญ่เลยบ๊ายบายบ๊ายบายเขามองใหญ่เลยนะครับ เนี่ยนะ ก็เราได้รู้แล้วนะครับว่าวิถีชีวิตของเขาแล้วก็มียอดฟักทองที่เราเห็นนะครับ ที่เขาเก็บมากินไม่รู้เขากินยังไงนะเราอันนี้เราไม่รู้เรื่องยอดฟักทองด้วยกันนะครับ แต่ตอนนี้เรารู้เรื่องนี้แล้วนะครับ เรารู้เรื่องของบ้านแล้วเรื่องของบ้านเรื่องของการอยู่ของเขานะครับเนี่ยเป็นลานลานแบบก่อกองไฟกลางคืนนะครับนะตอนนี้นี่นี่โอ้โซลาร์เซลล์เย้เขามีโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ for is telephone. Yes, นี่ your home. This is your home. อ๋อ นี่บ้านเขานะครับนี่ โอเค โอ้ good, it's beautiful. นี่บ้าน I can guy, I can sit. โอเค โอเค เขาให้ผมนั่งนี่ เขาใช้ต้นนั่นแหละตอนนี้ผมมานั่งอยู่ในบ้านเขาแล้วนะครับนี่ โอเค good. โอ้ย จะบอกว่าบ้านเขาเนี่ย ถึงจะอยู่กลางแดดนะครับ ถึงจะอยู่กลางแดดแต่เย็น ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเย็นนะ เย็นกว่าผมอยู่ข้างนอกมากเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ข้างนอกยังรู้สึกร้อนนะ พอเข้ามาเนี่ยมันเหมือนมีลมผ่านช่องเล็ก ๆ เข้ามา จากทางด้านนี้นะครับ แล้วทำให้เรารู้สึกเย็น อันนี้เย็นจริงๆนะ เย็นคือนอนได้เลยนะ เนี่ยพูดเลย โอเค เนี่ยโอ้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 ย sorry, sorry นั่งทำไอ้นี้เขาหักแล้วหักไปแล้วกาย sorry, sorry, sorry. โอ้ย you can telephone.
Yes.
เออเขาไว้ชาร์จ telephone เมื่อกี้ผมนั่งไอ้นี้หักเลยนะครับ โทษทีกาย sorry, I'm sorry to hear that. <laughs> I'm sorry. โอเค เราออกก่อนนะครับ โอเคเมื่อกี้เรานั่งตรงนี้เขาหักไปเลยนะครับ อ๋อ How many person this year? How many?
Huh?
How many person stay here?
No.
No one?
Yes.
You one?
Yes.
Okay, you one. And in the morning, do have โอเค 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 ไปละ ไปก่อน goodbye ไว้เจอกัน โอเค โอเคนะครับในแปดเขาเรียกผมแล้ว ไป ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้ รู้สึกดีมากเลย เดี๋ยวขอให้เขา goodbye หน่อย ใกล้ใกล้ She say goodbye me and yes and bye bye.
Goodbye.
She said
I love made minute.
hi,
I love made
goodbye,
bye.
goodbye, say goodbye, goodbye. โอเค พูดภาษา Ma'am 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 คาลาสลามเก คาลาสลามเก โอเค คาลาสลามเก สลามเก สลามเก โอเค โอ้เขาเก็บให้ในแบตด้วยนะครับนะในแบตได้ยอดแล้ว โอเค คาลาสลามเก ลบไปแล้วแพ้ bye bye แพ้ แพ้อยู่นี่แล้วนะครับ bye bye แล้ว แพ้อยู่นี่แล้ว